ຈີ່ເຂົ້າໂຄດ ຈີ່ໝາກສະລອຍ บ่แม่นหมากสาลีเนาะ แล้วก็หมกต่อ หมกต่อ หมกก็หมกน้อยหนึ่ง ฟ้าวแฮง ทีมงานเฮาฟ้าว ย่านมันบ่ได้หลายฮังมื้อนี้
โอ้ย อย่าเป็นศักดิ์ศรีนะ เว้ย มาให้เสียนะ นี่อยู่ไผอีกเด้เว้ย
โตนั้นหลายอยู่ หากแต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกิน พี้ มาเบิ่งติ บ่เบิ่ง ไขเบิ่งติหั่น มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปกินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ทีมงานเฮามาแต่ทางพี่น้องผู้ไทยอีกคือเก่า มาล่าต่อพี่น้องเอ้ย หาต่อ พอดีพ้อฮังแรกแหกหมานนี่ ทีมงานเฮา มานำกันนี่ ไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้สิกินข้าวกับหยังพี่น้องเอ้ย แต่ที่แน่ๆ นี่พ้อแล้วฮังหนึ่ง <laughs> สิหมกต่อนี่แหละ กินคันได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้บ่ แนมเบิ่งพุ้น ฮังบักใหญ่นี่ ทีมงานเฮากำลังกะเกียมสิจูด
อันนั้นน้ำมันนี่
โอ้ บ่ได้คือพวกนั้นได๋
เดี๋ยวดี แต่ความมันสิได้ถือกระตุกนั่นกระรอดนั่น
โอ้
คือพวกนั้น
ใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ย น้ำมันกระสวน น้ำมันรถไถ
โอ้ย
โอ้ ถือมาขวดหนึ่ง สิกุ้มจักฮังนี่ ถือขวดเดียวนี่ น้ำมัน 20 ฮังพุ้นบ่
ลางอันก็บ่ได้จูดไว้เขา
ฟังเบิ่ง
มันก็ไปจูด ก็จูดเทื่อเดียวเลย
เอ้า ทีมงานนะ เอ้า บ่ทันได้มัดซ้ำ คือหวดก่อนแหละ
เอารถไปมัดรถมัน
เอ้า ทีมงานเฮา โอ้ สุดยอดเลย ลองเบิ่ง ฮักแดดเลยเนาะ โอ้ โอ้ สูงเลย แนมจนบ่เห็นได้บ่ เอากลางเว็นแดดๆ เลย ความสูงประมาณได้บ่ 15 เมตร บ่ฮอดเนาะ
12 13 เมตรได้
10 ปลายเมตร บ่เกิน 15 ความสูง
เนาะ
โอ้ย วัดเข้ามาอีกบ่ได้
ประมาณ 12 นะ
มัน 12 เมตรเนาะ
เดืออะไรเว้ย แล้วยับเข้ามาอีก
ดำๆ มาอีกก่อน
ดำมาวางคอตัวที เออ พอดีบาด
มาเทื่อทางคุณ
มันบ่ถึง เอาอีก อยู่ขึ้นอีกน้อยนึง เออ
<laughs> มีแต่ชุดทหารเบิดสามลาย ตอนนั้นทหารหยัง ทหารตอนนั้น ทหารลาวบ่นี่ <laughs> ทหารเขมรบ่ นี่ก็แม่นทหาร ทหาร
จูดละบาดนี้
ไป ทีมงานวิชาการที่เจ้านั่นแหละ
มันอ่อนนะ
ทีมงานเฮากำลังจัดการ บ่ บัดทางแล้วจังสิไปหาเอาดอก ຕອນທາງລົງຈັ່ງຊິຮັບ ເອົາກະສອບໂຕ່ງເອົາເລີຍເດ້. ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ ຮັງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມັດຊູລົງແລ້ວກະເອົາກະສອບໂຕ່ງເອົາເລີຍ. ໂອ້ ໂຕແມ່ມັນແຕກວືນໆເລີຍ. ໂອ້ ຕົກລົງມາ ມາ ແນ່ ບໍ່ທັນຊ້ຳ ບໍ່ທັນໄດ້ເກາະຊ້ຳ ຕົກລົງເລີຍ. ປົງກ່ອນ ປົງກ່ອນ ປະ ຖ້າຊົວກ່ອນ ເບິ່ງຊົວລົງມາ ຕຽມເຕັມເດີ. ໂອ້ຍ ຕົກເລີຍ ໝົດເລີຍ ຈັກຖານເລີຍ. ໂອ້ ຕົກລົງເບິ່ມເລີຍ. ຫາຍ ໂອເຄແລ້ວ ຕົກລົງດິນເກັບເອົາ. ຈັກຖານລະ ໄດ້ຈັກຖານເບິ່ງ. ອຶບ ເບິ່ງ ຈັກຖານ ສີ່ຖານເນາະ. ໂອ້ຍ ໝຸ່ນແອະແຍະເລີຍ. ໄປ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮັງແລກແຫ່ງໝານ
ເອົາ ເອົາອັນນັ້ນເຮົາ
ເກັບ. ທີມງານເຮົາວ່າເຈີຮັງສອງ ໄປເບິ່ງວ່າມັນໃຫຍ່ປານໃດ. ຢູ່ໃສລະ? ເຮີ້ຍ ວ່າໃຫຍ່ຂະໜາດ ເບິ່ງ ໃສລະຮັງມັນນະ ໃຫຍ່ແທ້ບໍ່ເວີຍ. ໃສ
ອັນເດ
ໃສ ບໍ່ແມ່ນນະ. ເຮີ້ຍ ໂອ້ ຊ່ຳໜຶ່ງບໍ່ຢາກເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເລາະສາມຮອບ
ເບິ່ງ
ຈັ່ງໄດ້ເຫັນ.
ຊຸມກ້ອງມາເບິ່ງໃກ້ໆກ່ອນ.
ປາບໍ່ ມັນສູງ
ເດ້ນີ້
ປາບໍ່?
ໂອ້ ໃຫຍ່ໆ ຮັງສອງ ພໍອີກແລ້ວບໍ່ຮັງໂຕນະ ໂຕຈະນຳນະ ພໍແລ້ວ.
ມັນກໍໄປຕັດໄມ້ໄປຊະ
ແຕ່ວ່າຢູ່ຄຸກດຽວນີ້ສອງຮັງເນາະ. ພໍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ້ມສາມ ແຕ້ມສາມ ພໍຢູ່ຄຸກດຽວສອງ. ສຸດຍອດເລີຍທີມງານນີ້. ຜູ້ນີ້ທະຫານອາເມລິກາເດ້ນີ້ ໃສ່ເສື້ອທະຫານອາເມລິກາ. <laughs> ຜູ້ນີ້ທະຫານລາວ ພວກນາຍພານພີ່ນ້ອງເອີຍ ພານຕໍ່ ຫັ້ນກໍແມ່ນ. ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີມງານມາແຕ່ທາງທີມງານຜູ້ໄທອີກຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າທີມງານໃໝ່ພວກນີ້ ບໍ່ນ້ອຍໜ້າໃຜອີກ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ທີມງານເຮົາກຳລັງຈັດການ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ ສ່ຳແອ່ງນ້ຳເນາະ ປະມານແອ່ງນ້ຳ ຢູ່ບ່ອນງ່າໄມ້ຄົດໆນະ.
ทีมงานเฮากำลังจัดการพี่น้องเอ้ย พ้อคุกเดียวนี่สองฮังเลย คันได้เบิดนี่ก็แต้มที่ 3 อ้าว โอเคพี่น้อง ทีมงานจัดการเรียบร้อยบัดนี้ อันนี้เห็นแต่แสงไฟ แสงไฟแนวไหน หัว หมากกระบกหล่นเกือบถืกหัว ต่ออยู่กับพอดีต้นหมากบกเลย อันนี้เห็นแต่แสงไฟ อันนี้ แสงไฟเอา ทีมงานเฮานี่ใส่เสื้อธรรมดานะ บ่ได้ใส่ชุดอันกันต่อกันแตนเลยเด้ ใส่ชุดทหารพี่น้องเอ้ย นี่ ทีมงานเฮาสองคนนี่ ถือว่าเชี่ยวชาญเบิดสอง มาแต่เห็นแม่มันนำหาจนพ้อฮัง ผู้หนึ่งสิแย่ ก็เอาฮังมันลงมา ผู้หนึ่งนี่โต่งเอาเลย ฮับบ่ให้มันตกดินเลย โอ้ แม่มันแตกวืนๆ ขึ้นเทิงหมดเลยเด้ แม่มันยังคือเก่า เจ้าหน้าก็ทีมงานเฮาฮับ ขอแล้วบ่ เตรียมฮับเด้อบัดนี้ เอา ทีมงานเฮาโต่งฮับเอาเลยเด้ ซ้อมเบิ่ง เอา ตกดินหรือบ่ตก เบิ่งนำกัน โดดฮับเลยเด้อนี่ นี่ เอา เกาะดึง เอา เตรียมฮับ นั่นนี่ เกาะได้บ่ บ่ หลุดเลย ได้บ่ ก็อะไร คันก็ได้ดึงลงหมดทางแล้ว เอาเลย เอา ไม่ บาดนี่ ตกแล้ว ค้างช้ำ โอ้ ไม่ ค้างช้ำนะ โอ้ มันง่าหลาย มันขะ จังแม่นนี่ โอ้ย หักบ่เต็มเนาะ หรือว่ามันคุลงบ่
คุลงเบิดแล้ว
แตกเบิดแล้ว
โอ้ แตกเบิดแล้ว บ่เลย ได้แต่ถาๆ
กรีด กรีดก็กรีดแท้
ลูกบ่หลาย ไปเก็บเอาตัวมันสะพุ่นนะ เอ้ย ฮังแตกเบิด เสียดายเด้ ฮังบักใหญ่เลย ซ้ำแอ่ง ซ้ำแอ่งน้ำ ไปรวบมัน ไว้ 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 อย่าเด้ อย่า อย่าปากอย่าปาก มันบินมาใกล้ๆหูนี่ เอาเว้ย ฮังใหญ่อยู่แต่ว่าแตกซะเลย เฮาทางลงมา ไปเบิ่งฮังที่สามอีก ไปลุ้นนำกันว่าสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องเอ้ย อยู่แถวใกล้ๆกันนะ เฮาสิแบกไม้สาวลัดเลาะไปใส่เลย ทีมงานเฮาเดินทางก่อนล่ะ ใกล้ๆกันห่างกันประมาณ 200-300 เมตรเท่านั้นได้ ห้วย ปาโธ่ หมากองุ่น หมากองุ่นเว้ย หมากองุ่นป่า โอ้ย คือหมากงุ่นขนาดเนาะ คือหมากองุ่นได้ เป็นเครือนี่ เป็นตากินแซ่บขนาดเลย นี่เป็นผัวอันเดียวกันเหรอเนาะ หมากอิหยังวะ ฮะ กินเป็นบ่ เบื่อเนาะ โอ้ย โอ้ จะกรีดเนาะ บ่อนเอาขึ้นน่ะ เอา เฮ็ด ฮังที่สาม อยากกรีดว่างนี่เนาะ กรีด มันก็ฉลาดคัก เฮ็ดฮังก็ได้ บ่อนกรีดกรีด เอา โอเคแล้วบัดนี้ ก็เอาเลย ทีมงานเฮาใจกล้าขนาดนี้ ก็ลงมาแล้วก็แล่นหับเลย เอากระสอบแล่นหับเอา ย่านมันหมุน เอาแม่ กระสอบลงเลย เดี๋ยวว่าผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งสิเอากระสอบ นาย โอ้ย อะไร เอ๊ะ กันเนี่ย บอกบ่เข้าใจกันเนาะ เออ
เอาไปได้กับบ่เหมาะ
บ่เหมาะเลย ยังได้นี่ได้แต่สองฐานนี่เนาะ โอ้ หักเต็มดีเนาะ เบิ่งดู โอ้ เต็มดีอยู่ตัวนี้ ยังบ่ทันเบิดซัก เอา ขอใหม่ ขอใหม่
ไม่สู้นะลูก
โอ้ เหี่ยสะเลยตัวนี้ก็ได้ ยังเหี่ยอยู่คือเก่า เอา แต้มที่สามใครแน่อยู่ จี้ตึงๆ แน่จักหน่อย ตึงอยู่ เอาเก็บเอาไป โอเคพี่น้องเอ้ย แต้มที่สาม เฮาเลาะไปอีก ตะเว็นก็จะสิบ่ายเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวเลย ทีมงานเฮาสิพาไปกินข้าวอยู่ไสแหละ เลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขวดกอยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ขวดแล้วเขาเจ้าก็ถมไว้เด้ นี่ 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 ขวดเอาหัวมันแล้วก็ถมไว้คือเก่านี่ ยังหัวหน่อยมัน โอ้ ยังสามหัวพุ้นเด้ เขาเจ้าก็ถมไว้คือเก่า เขาเจ้าเอาหัวใหญ่มันไป บัดละสามหัวนี่มันก็ใหญ่ขึ้นเด้ นี่ นี่ใบมัน อันนี้เป็นใบกอย ที่เฮาเอาไปกินตางข้าวได้พี่น้องเอ้ย เป็นพืชชนิดหนึ่ง เขามาเอามื้อนี้บ่ต่อน่ะ ต่อขุมน่ะ
บ่พ้อเขาติลงเมือฮะ
บ่
เออ อยู่ของพ่อนี่หั่น
เออ
สี่คน
เห็นแต่ชุดก่อนพุ้นมากินข้าวอยู่นี่นะ เอาบ่ได้เอา แน่อยู่ในถ้ำอะ ก็มากินข้าวอยู่นี่มาชุดก่อน แต่เฮาบ่ได้เอา ไป พอดีคักเลย เหมาะบาดนี่ บ่อนกินข้าวก็ได้ สวัสดิ์เสวยดี น้ำใสและเย็น ถาดๆ มากินข้าวบ่อนเก่าอีกคือเก่า แต่ว่า ต่อไปต้องกุ้งเด้ ชืดบ่
กินกับขนมมันไปแล้ว และไปเลย
นานนาน <laughs> เชื่อว่าฮะ ขนม
เอาดังแล้วก็ดังสิมกทอกินดอก
มันเสียเวลา
เสียเวลาบ่ คราวเดียว
บ่มีบ่
คราวเดียว อ๋อ ทีมงานเฮาบ่อยากกินฮอดข้าวเลย กินแต่ขนมก็แล้ว
เขาหันได้สี่คน เขาจอดรถหัวดอน
ย่านมันค่ำก่อน
หมอหนึ่งเขารถอยู่ในด่าน
คนใช่ไหม
กาแฟ
โอ้ ทีมงานท่าแพ
เขาขึ้นมานี่แล้วเขาก็ได้ฮังหนึ่งอยู่วางไรแล้วบ่จักมานี่ต่อผมฮังหนึ่งอยู่ในห้วยบ่ เออ เจ้าคือเห็น โอ้ย เขาบอกให้ฟังแต่ข้าวที่นี่เพิ่นว่าแต่
เขาบอกแต่ก่อนมาว่าซั่น เขาเพาะแล้ว
นี่นะมันค่อย
บอกต่อคุมอยู่นะ เอาเลย
เอ้า ใช้แม่มจับมันอยู่นี่ตะโปตะเบกเขาเอาไปแหละ
โอ้
เฮาพ้อตั้งแต่เฮามาสุดก่อนพุ้นมากินข้าวอยู่นี่ บ่ได้เอา
สุดเลยเนาะ
แล้วจักหม่องใดแล้วเขาขึ้นมานำกัน
กินขนมก็ได้สิ พอดีอันนั้นแล้วก็สิหมกต่อกินเฮา จี่ข้าวโพดแน่จ้ำแจ่ว
อยู่เทิงตอนเขาอยู่ก็
นั่นแหละ แม่มันแถวเถียงเขาเมียที่เรา
มากินข้าวป่ากินกับหยังก็แซ่บดอก พาทีมงานเฮาพาไปหาต่อ
อยู่หั่นเสียเวลา ขึ้นว่าเขาบ่เห็นห้างแดงพาขึ้นมา
มาชุดก่อนนั่นก็ได้สามฮังคาบเช้าคือกัน แต่คาบแลงได้หกได้มาชุดก่อน คาบแลงมันหมานกว่า
เข้าตัวนี้
เอาแล้ว เอาไปใหม่ๆ เนี่ย โอ้ เนาะ สิได้ คันบ่ได้เอาก็เฮาสิเอาบ่ ก็เอาบ่ ต่อขุม
บ่ได้ย่านดอกหมด
โอ้
นี่สุดก็สุดแบบกำมาโลดนะ
โอ้ มาชุดก่อนน่ะ ทีมงานนั่นบ่เอาว่ามันน้อยนะ ว่าฮังน้อย
พายใหญ่ไป ให้ดอน เพื่อจะไปฮอดหม่องเก่าบ่ได้ มันค่ำ
ค่ำปึ๊บ ไป เอากิน เอากินซะ
มันค่ำกับ
จี่ข้าวโพด จี่หมากสะลอย บ่แม่นหมากสาลี แล้วก็หมกต่อ หมกต่อ หมกก็หมกน้อยหนึ่ง ฟ้าวแฮง ทีมงานเฮาฟ้าว ย่านมันบ่ได้หลายฮังมื้อนี้
โอ้ย อย่าเป็นศักดิ์ศรีนะเว้ย มาเฮ็ดแบบน่ะ นี่อยู่ไผอีกเด้เว้ย
โตนั้นหลายอยู่ หากแต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกิน พี้ มาเบิ่งติ บ่เบิ่ง ไขเบิ่งติหั่น จนอยากเต็มกระสอบ แต่ว่า
อยากได้สอบหนึ่งแล้ว
ทีมงานเฮาบ่กินนี่ กินแบบสบายๆเลย กินแจ่วกินขนมไปฟ้าว
ไปถ่ายตัวเอง นี่ คือหิว
โอ้ย
บ่ได้หิวได๋ แต่ว่าทีมงานเฮาบ่มีเวลาสิกินข้าวเด้นี่ ฟ้าวไปเอา มันมีหลายฮัง นี่ ไขเบิ่งบ่เชื่อนี่
ย่านฝนก็ย่านฝน
ย่านฝนตกห่ำอีก อ่ะ โอ้ ปลาแดกตอน
โอ้ย
โอ้ย คัก เป็นตาแซ่บขนาดเลย อ่ะ ได้ยังละหมอนั่น
บ่ดอกแนวกิน ลูกไก่ขัวนะ เป็นไม่ได้
โอ้ ปลาแดกตอนจิ เอ้า โอเค สุกแล้ว โอเค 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 เอามาอัน หมากข้าวโพดมา หมากสาลี หมากสะลอย มาเบิด เอ้า เห็นว่ากินแยะๆนี่บ่แม่นว่าบ่ได้ได๋นี่ ได้หลายอยู่ บ่มีเวลาเฮ็ดกิน <laughs> เอ๊ะ หั่นเด้ ในกระสอบหั่นเด้ อึ๊บ เอ้า สะลอยสะลี บ้า ไอ้เบิ่งอันย่างเลย มา มา มา
ก็มีแต่หน่อไม้ลาย
<laughs> ทีมงานเฮานี่บ่อยากฮอดต่อซ้ำนะ เบิ่งช่วงนี้เนาะ เพิ่น ทีมงานเพิ่นบ่อยากต่อ
ต่อก็บ่อยากต่อ
มักจ้ำปลาแดก
มันเสร็จแล้วจะพากันมาหาหยังเนาะ บ่อยากต่อนะ <laughs> มาเล่นมาม่วนบ่เนาะ
บ่แล้วมันบ้านเขากินเนาะ
มาด้วยทางนั้น เนี่ยนะ กินอาหารของตัวหั่น
มากินอยู่บ้านเนาะ
เห็นบ่
ที่ใส่นี่
เบิ่งจัก
เออ ที่ให้ โอ้
เดี๋ยว
จับกล้อง จับกล้อง จับกล้อง
ของโตของเฮาแล้ว ของนำกันนี่แหละ อย่าว่าแต่ของโต แต่เบิ่งสิสังเกตเบิ่งซะ เอ้า สิมีแต่เฮาบ่จ้ำผู้เดียวหรือจังใด เอาเบิ่ง <laughs> เอ้า เบิ่งเฮา หมู่สิจ้ำอยู่บ่
บ่จ้ำดอก สิกินโลดแล้วเจ้าของ
นี่ นี่ เฮานี่จ้ำก่อนเฮานี่
ต่อก็ต่อเสียครัวแถวนี้ก็ได้ ว่าอยู่นะหั่น เขาเอาแล้วว่ะ
เอ้า
ของแม่อัน
มามื้อนี้
เที่ยวเอามาเนาะคุณลุง
มาเหยียบขี้ มาเหยียบขี้ท่าแพเนาะ มาลำขี้เก่า
เป็นเอก ห้อยน้ำมันได้
เออ มาน่ะ เห็นตาอยู่ในอยู่เฮียนเช้านี่
ทีมงานเปลือยขาวพี่น้องเอ้ย มาลำเก่า เล่มกลางบ้านท่าแพ
ขายกันอยู่ไหน
ดักกันใหม่ๆเนาะ
กลางกลางไม่หอดสี่
คิดว่าเขาสิ
นี่เว้ย
พวกนี้
สาม สามตี
สาม
สาม
เขาจะสาม
เดี๋ยวนี้เขาไปเบิดได้ทางเทิง เก่งของไทยเขาเบิด เก่งเขาเบิด เก่งเขา
เนี่ย บ่ได้
เจ้าเขาจอด
ยังหมกปลาซิว
มันจะหมักไว้
หมกปลาซิวก็มี
นี่นะ บ่โหด
ยังไงจัง
โหดได้เนี่ย
เป็นหมัก
ไม้ของทุ่งยาง
มัน
ยังเลยไปเก็บไป
มันเนาะต่อ
มาจุดต่อจะบ่อยากต่อ
อยากให้กันเฮ็ดจังได๋กิน บ่มีแนวกิน เฮ็ดกิน
ปากหน่อยมากิน
เปล่านะ เพราะว่า ย่านบ่ได้หลายฮังเนาะ ย่านมันค่ำก่อน
ไกล มาไกล ผมวิชาการไกลอยู่เว้ย
มาผมมายุบเอากันแถวมื้อนี้
บ่จอดผม
มาจุดนั้น รอบแรกในเก้าฮังนะ
ไปพ้อในตรง ไปเสียเวลาแล้วก็เปื่อยฮะ โอ้ย
เอาเงินไปได้จังมา
รอฉันบอก
คันบ่ตรงห้ามหนังแรกเนาะ
เดี๋ยวเมียนอนผู้เดียว
ยังบ่เตรียมการจากง่วงก็ตายแล้ว
มือไม้
เตรียมการหยังล่ะ
ตัดหญ้าว่าก็ได้เว้ย
อย่าไปบ่ได้เอาห่อข้าวส่งข้าวใส่นะเมีย
โอ้ย บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวบ่
ตัวง่วง
บ่ได้เบิ่งนั่นมันง่วงมัน
ค่อยเงียบเนาะ
โอ้ หมู่
ใหญ่เนาะแม่ตอน
หมู่บ่กินนำเลยเนาะ ต่อเฮากิน
กับแมงภู่
ลูกมันก็ใหญ่นะ ทำแม่มัน
เป็นตะดกกันเด้ เออ มาทำกับคนในไข่มดแดง
โอ้โห โอ้ย
อยู่บ่อนคักกระดอง อยู่ง่ายอยู่น้อยนี่
แม่นของพ่อใหญ่ยังบ่จัก ผมบอก มาก็เลื่อนบ่
ตึง
โอ้ย จนดำปีๆ เนาะ มักสลอยสลีก็ได้
ขึ้นมานะ
ขึ้นมาใส่ สิมาใส่มัน ทางตัดไป
เออ ทางที่เขาอะฮะ ส่งฮะ ส่งตะกำ
บ่เห็นได้ต่อคุมตัวนี้เนาะ
ไป นี่บ่ คิดว่าสิมานั่งถ่าต่อ
บ่จักว่าสิเอา คันรู้จักเอาก็พามาแล้วว่ะ ของเห็นว่าจะหยุดก่อนบ่ได้นะ
บ่คุมเออ เลิกพอดี
มีแม่หนึ่งอีก บินอยู่ในดงน้อย เขาจะเหิน เขาเลี้ยงงัวในคึมนะ แม่ต่ออันนี้ และบินลงมาทางดงโลก หากบ่จักฮังมันจังอยู่เนี่ย
มันจึงมาผู้ว่าบ่จัก
ข่อยเอาปีก่อนนั่นบ่เนาะ จูดต่อเด้อ พอดีปากอันทำแดงตกนั่นแล้วนะ เอาแต่ก่อนนะ
มาสุก่อนหั่นได
บ่ อันปีกายนี่
หรือว่ามาสู่เขาเก่า
บ่สู่เขา
ปีนี้แล้วเขาเลี้ยงงัวอยู่หั่น เห็นแม่
ปีนี้บ่ทันเอาปีนี้ ไว้จันมันบ่หนีจากคุกเก่าอ่ะ
มีมาใส่ให้เจ๊กต้องหั่นแหละ
แต่เขาจะตื่นพวกแก่ไม้มา สิตื่น
โอ้ย เขาไปจูดเถียงเฮาก็บ่ตาย
แก่ไม้มาบ่
บ่ถ้าหมอคันจำเป็นน่ะ มาเลย คันยังถ่วมมานี่ก็โทษ
เขาว่านาย
เขาว่าย่านว่าทหารแถมมาลัดเอาเงินนำเขา คนเชื่อเขาบ่เห็นเจ้าบัดนี้หมอนะ เคยเห็นแต่เจ้าอยู่เถียงนา เจ้าคือมาเลาะอยู่แนวนี้เถอะวะ อ๋อ พาเขามาหากินว่ะ เออ บัดมันจังได้รู้เอาพันนั้นมาอีก
แก่ไม้เปื่อยบ่
บ่ ไม้กำลัง เขาจูดเถียงได้แบบนี้จะมาสู้นำ คันว่าบ่ขึ้นมาสิลงบาด
เข้าแล้ว ก็สิสรุปผลงานพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาเลาะไปอีก หาอีกว่ารอบแรกสิได้หลายปานใด มาเบิ่งรอบเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย เด้ รอบเช้า รอบเช้า ได้อยู่สามฮังนะ โอ้ ตัวนี้เต็มเนาะ ตัวนี้เนาะ ฮังนี้เนาะ หนักคึกๆ เลย โอ้ หนักอย่างสองถ่านนี่เป็นโลพุ้นได้นี่ ผลงานรอบเช้า โอเค พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ได้ รอบแรกหาต่ออีก ว่าสิมาหรือบ่
รถลากไปเลยบ่นี่
รถลากไปเลย ไปทางไหน
ไปจอบเบิ่งงัว
โอ้
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งแน่ มันเป็นอะไร ต่อแต่นี่
บ่หมาน บ่หมาน รอบเช้าได้แต่สามฮัง จะว่าเบิ่งรอบแลงอีก สิได้เท่าใดเด้ โอ้ นาอยู่ทางพี้บ่
อยู่นี่ท่งนึง ในหั้นกะสวน
โอ้ เจ้า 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 โอ้ ไป อึบ เบิ่ง เบิ่งขึ้นเบิ่งดู อึบ โอ้ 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 ท่าลำบากแน่พี่น้องเอ้ย ไป โอเค ทีมงานเฮา เดิน อึบ เอ้ย ไปหาต่ออีกพี่น้องเอ้ย รอบแลงว่าสิหมานหรือบ่ เอา โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย รอลุ้นคลิปต่อไป รอบแลงว่าสิหมานส่ำใด รอบเช้านี่ได้แต่สามฮังเด็ดๆ